อยู่ตรงไหนน้องเบค อยู่ทางไหน
อยู่ใส่ละ
บอกไม่ได้สอนมึง มันแหละ มาข้านี่พาลูกพาหลานเลยไปตัว
ไอ้
พาลูกพาหลานเลยไปตัว
ไม่ได้เห็นหยัง
มันเกลียดไหม
โอ้ยเสียลูกค้ากูหมดเลยบัง
เบนไปก่อนไง แล้วอีเวนต์กำลังได้ด้วย
ไปใส่
พูด
บักเบนอยู่ใส่บักเบนอยู่ใส่ ปัดทั่ว ผู้ได้บอกผู้ได้สอนมึงฝุ่นฝุ่นมันอยู่ฝุ่นมันอยู่ฝุ่นบ่
วิ่งไวมากเลย
มาค่าดิบ่ดีเลยมึงพาลูกพาหลานเลย
เจ้าละบ่ดี
ไปหยัง
ย่ำข่อยได้เงินไปหยังจะมา ย่ำเสียแล้วมาหยังเขากลับขึ้นมาเสียไอ้บ่บัด
นี่ได้ยืดขาดอีหยัง จะมาเล่นอีหยัง
โอ้ยเบนไวมาก
ฟาดเอาดิ
เบนไปนู่นเลย
คอนเทนต์คอนเทนต์
มาคอเทนละกูฟาดที่นี่ละกูอ่ะ
คอนเทนต์โทรมาเลยมาโทรมาให้เขานั่งเล่นนี่มันจะแสมากว่าคอนเทนต์คอนเทนต์
บ่ดีคักมึงนี่
ย่ำข่อยได้เงินบัดประมาณ เสียขึ้นให้เขาบัดแล้ว
เล่นขาดเว้ย
เบนกำลังได้เลยอะ
เขาจะมาเสียไอ้บ่บัด
ไม่หยัง
เขาจะมาเสียขึ้นให้บ่บัด
บ่
ป้าเสียเงินตั้งมา20 บาท
ได้ล่ะ
คอนเทนต์คอนเทนต์
มันอยู่ไหนล่ะ ขึ้นรถไป มันไปไหนล่ะ เอาตุ๊กมานี่แอบก็ดี
ว่าครับสวัสดียังไม่เช่าครับ
มึงบ่ต้องมาเบิกเงินกูเลย มึงเบิกเงินกูมึงไปเล่นไฮโล เออ มาฆ่าโดมึงเด้อ โธ่ ดีครับ บ้านเมียเขาถามเมื่อบ้าน เจ้าของไปนั่งเจาะนั่นกับนั่นเปี้ยมึงเบิดหลายปะไหน มึงดู
พอได้จ้ะ
ฮะ
พอได้300
ทำพ่อมันมามันเสียขึ้นดิ นิสัยบ่ดีห้านี่
ร้องสิแหม
ร้องหยัง
ร้องซื้อ
ผู้ใดบอกมึงมาหัดมาร้องนิสัยบ่ดี
ได้กำไรได้กำไรหูแล้วว่าเรายันจังไหน
นี่เลย
เปิดร้าน
ยัง
จะไปเปิดร้าน มันจะเปิดตอนแล้วมันนี่โอ้แล้วว่ายันจังไหน
ยันคือหยัง เขาเอิ้นสัน
เอาไหมสั้นเลยนะ
สัน
สี่แล้ว
นี่หยัง
แล้วเห็นแต่สี่แล้ว
แม่นหยังน้ำมาหยังอีก
เจ้าว่าข่อยได้ว่าผู้ใดมาเป็นผู้มาแจ้งเจ้าไปร้อยนึง เป็นน้ำเหยียบมัน ผู้ใดมาแจ้งเจ้า
ใครก็ได้ของหมด
ไป โอ้โห หนอนมันไส้
เอาไหน
เอาทำนี่อะไรสองพ่อคนกับพ่อหลายดอก
มึงจะมาติดติดบนคุยหยัง โอ้
เอาทำนี่
บางดูสิมาติดตินบนห้อนให้เฮาเอาเงินให้เฮาหลักกติเรียนไฮโลต่อแหม่
อย่าไปเศร้า
บ่เอา บ่อยาก
ฟ้าได้ลายดีแล้วนั่น
เงินให้เงินขาด นี่ไปเล่นไฮโลน้ำเขาบ่
บ่ได้เลย
ไม่ได้หลีเลย
ศูนย์
แต่ว่าเราสั่งสิ
มันดีได้ดิ
ไปยัง
ถือสู้เปิด
อ้าวบ่ได้เล่นคือถือซุปเปอร์
ใช่เอา
เงินให้เงินขาดเว้ย
ดีแล้วเห็นสิ
นี่ผู้บอกไปไหนมึงเจ้าอย่าง
มึงจะไปเรียนลูกกุยด้วย อะไรได้เสียเสียงหมดเลย
ก็เห็นออกสีเหมือนกัน
หมดแล้วซื้อเสียงกูสั่งมาแต่บ้านผีปอบ ได้ยังเลย
มึงต่างเฮ็ดอย่างมึงต่างอย่าง
สั่งซื้อเสียง
ซื้อเสียงอย่าง เฮ้
ไปไปไปอร่อยนึง
กูละไป
เอาซ้ำนี่แหละ
งานจนเมื่อยจนล่าอย่างเมื่อบานไปอาบน้ำอาบซอง
ว่าได้เจ้าย่างไปพุ่นเนี่ยเจ้าเมื่อบ้านปั๊บ
เมื่อบานปั๊บเป็นดีเด้มันไม่ได้ขึ้นรถขึ้นล่าอยู่นี่
มันคือกันนี่ดิ
เออ
โอ้วงแตกเนี่ยบักเบนตี
เออบักเบนผู้เดียว
โอ้สะพอเมนบันไดเนาะ
เลือดละเว้ย
อันบักเบนมาไปบ่มีปัญหาดิ
เห็นบ่
แต่ว่าถ้ามันบ่ไปก็ไม่ผู้เฮ็ดมัน ไม่ต้องง้อมันดิ
บรรลุเนี่ยมันเล่นนะบัดนี้
ไม่เห็นออกซีไปกันไหน
เรื่องเหรอ
ไม่เห็นออกซีไปกันไหน
จ้ามาดูก่อนเด้อค่ะเด้อ
นี่
เออร้อยเดียวแล้ว
บ่เอามึงเอาไปยังมึงติดสินบนกูเด้อ ปัดทั่ว
อาจารย์แต่อยู่สพผมกับ
มา300
นี่ร้อยเดียวเนี่ย เสียเงินแต่พอ80 บาท แต่ขอยได้เงินกับว่าไป
โอ้
ได้เงินแต่ว่า400ว่าไปได้จักสั่งหยังอยู่
เอาไปเด็ดถ่าบักนี่แหม
กันแล้วมันอะไรมันพูดได้เหรอ แล้วคอยแก้ตายจักสามเปิดได้ไหมยังมันเป็นเรื่องนี้ไหม ขอสามเปิด ขอเงินขึ้น80 บาทเองคอยแก้มือกับมันได้ไหม
เอา ก็พ่อกันว่ามันได้เนาะ
เออเนี่ยนะคอยขอแก้มือ
ป้าดเห็นไม้แสกกูแลนไว้บักคักเลยแลนแบบขึ้นจังแลนที่ตำรวจเลยแหม
เฮ็ดให้ผู้อื่นเดือดร้อนแล้วบักฮา
แรงแรงไหม
แล้วคนมาให้อีกเหรอ
เลือดละเว้ย
แต่ว่าเจ้าเรียนไม่อีหลีดิ นี่เลย ไม่ใช่แพ้ในลูกอยู่เจ้าหอดรถบัสเปิด
ไว้
มาลูกแล้วกูเสียค่าปรับนะ
บอดโลกนี้กูฟาดอีนี่แล้วกูฟาดลงจากหลังกูจะ
ตาย